ตรงนี้นี่เหมาะที่เราจะเก็บน้ำนะฮะเพราะคันนานี่ก็สูงแล้วแต่ถ้าเราทำสูงกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยเท่ากับว่า เราจะไปปิดทางน้ำเลยมันไม่น่ารักนะครับเราก็ต้องทำคันนาให้ต่ำแต่ว่าเราจะต้องทำเป็นแทงโอเวอร์โฟลนะครับ ถ้าน้ำไม่พ้นจากเราไปแล้วเราก็ไม่ต้องปล่อยไปนะครับ ส่วนด้านนู้นนะครับก็จะทำเป็น เป็นทางลงมานะครับไม่ใช่ตรงที่รถจอดนะฮะตรงที่รถจอดนั่นก็คือทางที่จะไป เข้าห้องน้ำนะครับคนงานลงมาเข้าห้องน้ำแล้วก็อาบน้ำอาบท่ากันตรงนี้นะครับ ส่วนทางที่จะเกิดขึ้นก็คือทางที่ผมจะตักดินจากตรงนี้นะฮะที่ ที่จะทำเป็นที่แกงน้ำที่หนึ่งนะครับเราขึ้นไปโปะตรงนู้นนะครับแล้วก็ทำโค้งไปนู่นนะฮะไปที่ลานจอดรถ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ที่ที่ เราเอาผักชายามาจิ้มไว้นะครับแล้วก็ปลูกพริกไว้นะฮะ ก็หลังจากที่น้ำแล้งก็เหลืองนะครับทีนี้ช่างทิวนะครับ พี่ป้อมนะครับก็มาเดินลายน้ำเดินลายน้ำให้ผมใหม่นะครับก็เริ่มเขียวแล้วนะฮะ เริ่มเขียวเริ่มเริ่มอยู่ได้แล้ว เดี๋ยวดินมันแข็งมากนะฮะต้อง ต้องทำเป็นระยะระยะนะครับน้ำก็เริ่มไหลมาเรื่อยๆ อันนี้ดีดแล้วนะฮะจากเมื่อเช้าที่ช้ำเขียวกันนะฮะพอได้น้ำไปก็ฟื้นนะครับ แต่ก็คงดีขึ้นนะครับ เราพบกับพวกเราครับที่สมานฟาร์ม ไปดูต้นน้ำกัน เราปล่อย ครับ น้ำเราก็ปล่อยมาจากตรงนี้นะครับปล่อยมาปุ๊บก็ลงร่อง แล้วเตรียมพบกับเรานะครับสมานฟาร์ม วังโป่งเพชรบูรณ์ครับ ตอนนี้พี่สมานก็เริ่มเข้าใจแล้วนะครับว่าที่ผมออกแบบความคิดแล้วก็ประยุกต์ใช้ของที่มันมีอยู่ทิ้งไว้ไม่ได้ใช้เนี่ย ด้วยเสาก็ดีนะครับด้วยอะไรก็ดีที่มันมีอยู่นะครับ เศษเหล็กวัสดุเหลือใช้ทั้งหมดที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะถูกใช้ได้หมดนะครับแทนที่มันจะไปขายโลละบาทโลละสองบาทก็ไม่ได้ขายนะ ผมจะเก็บมาใช้ให้หมดนะแล้วทำให้พี่สมาน รู้ตั้งแต่วันนี้เพื่อที่ให้พี่สมานได้จะจะไปถ่ายทอดให้คนต่อๆไปนะ อันนี้ก็เอามาตอกเสียบใส่รูไว้นะครับเพื่อที่จะออกเหล็กเป็นข้าวออกมาหมดเลยนะเหล็กก็จะอยู่ด้านนั้นนะครับ พอเราเทปูนไปห่อเหล็กปุ๊บมันก็จะแน่นและแข็งไปในตัวนะครับ แล้วดูกันนะครับว่าพี่สมานของผม จะทนกับผมได้อีกกี่น้ำ <laughs> เหนื่อยครับเหนื่อยแกเหนื่อยมากนะครับทั้งเหนื่อยทั้งเครียดนะฮะ ก็ ครับเขาตอนนี้พี่หมานมีความสุขยิ้มได้ทุกวันนะครับ
เฉยๆนะ
เดินมาใกล้ๆก็ได้ ไม่เหมือนห้องน้ำพี่เนาะ เอาเอาเอาเข้ามา พี่เอาไปไว้ให้ตรงที่อยู่ตรงนู้นเลยเอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อนพี่เอาออกก่อน เข้ามาใหม่ อีก โอเค
มันจะนานไปไหมวิดีโอ
ครับ เต็มไหม หนุน นี่นี่นี่ไม้ไผ่ที่พี่ผ่าซีกอะเสียบเข้าไปตรงนั้นหนุนกันเลย มันเต็มเหรอพี่ นะ
โอ้มันนานไป
ถ่ายไม่ได้ ตอนนี้เราใส่เอาอันนี้เสริม แปลกไหมห้องน้ำที่นี่แปลกไหมพี่เนาะ
อืมแปลก แปลกมากๆเพิ่งเคยเห็น
ทำยังไงวะ พี่หมานครับค้อนปอนอยู่ตรงไหนเอ่ย เจอแล้วพี่
เอาห่างเลย ไม่ห่างไปเลย
ฮะ
ไม่ห่างเลย
ตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวที่เข้าอีกครับเดี๋ยวที่เข้าอีก ตีเข้าอีก หางใหญ่นี่นะ แกเอาอะไรตัด
ก็ ค้อนตีๆครับเป็นเหลี่ยม
ตีเสร็จก่อน
เชือกดึง
โอเค ไปกี่คนพี่ สี่ห้าคน
มาดูกำลังครับพรุ่งนี้ก็น่าจะลงนาคงแบ็กน่าจะมาครับ
อืม มีแต่คนแก่ๆงั้นเลยครับ นี่ผมจะให้ปูนเข้าไงพี่ ผมต้องการให้ปูนเข้าไปอยู่ในนี้แล้วมันมันจะแข็ง
อยู่บ้านก็มีอันนึง
ได้ไหม เอาใหม่ เหยียบลงหน่อยๆได้ไหมพี่ จะดูใหม่ก่อน ได้แล้วครับ
เดี๋ยวพี่ปลูกฟักทองก่อน
ที่จะจริงจัดตอนนี้ครับ
ตอนนี้วัสดุที่เรามีนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เหล็กเก่าเหลือใช้นะครับ ของที่ไม่ใช้ นี่ก็ผมทดสอบนะครับ ทดสอบ เอามาทำเป็น มันสั้นนะฮะก็มาเสียบต่อกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเชื่อมนะครับ เชื่อมให้มันค้ำนะครับ พอเชื่อมค้ำเสร็จปุ๊บเราก็จะวางอะไรได้นะครับ พอเหล็กมันอยู่ใน ในในปูนแล้ว หรือไม้ไผ่ที่มันอยู่ในปูนแล้วมันก็ก็จะแข็งแรงนะครับ ไม่ไม่ผุหักง่ายนะครับ นี่คือวัสดุที่เราเหลือใช้ทั้งสิ้นนะครับ แม้กระทั่งเสาปูนเนี่ยผิดวัตถุประสงค์นะครับทิ้งมาร่วมกับสิบกว่าปีนะครับ ก็ไม่ได้ใช้อะไรก็เอามาใช้หมดนะครับ ส่วนเสาปูนนี่ก็มีเสาหักมั่งนะครับรถไถวิ่งชนมั่งนะครับ เราก็เอามาใช้นะครับ แล้วดูกันครับว่า คำว่าศาสตร์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันครบถ้วนถูกต้องไหมมันใช้ได้ไหม มันพึ่งได้จริงไหม เราพบกับเราที่วังโป่งนะครับ สมานฟาร์มจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ